เนี่ยเนี่ย เนี่ย ห้องเขาเหลืองๆ
เข้าในกันโยมไป วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งเป็นอีกเคสหนึ่งนะ ได้เราได้มีโอกาสนำของที่ญาติโยม มีเสียเหน่งและเสียตุ่นและ พุทธบริษัทก็ทีมงานของช่างโก้ ได้ร่วมนำข้าวสารอาหารแห้ง และของญาติโยมทุกคนนะ โดยเฉพาะนายกชัยวัฒน์สุภกิจพัฒนานายกเทศบาลตำบลเขามะแกกร่วมบริจาคมา ร่วมทำบุญอาตมามาและทุกคน ที่ไม่ได้ออกชื่อด้วย นำของทุกอย่างมาแจกแก่ผู้ป่วยติดเตียงและผู้ยากไร้เดี๋ยวเราไปดูข้างในกัน ไปเราไปชมข้างในกัน ไหนอะไหนอะ
เขาบอกว่ามีสองเคสอะ ไอ้นามสกุลเนี้ยแล้วก็ทำนามสกุล จดไว้อยู่
เป็นไงบ้าง
เดินไม่ได้
นอนเลยสาธุสาธุ เป็นไงบ้าง
มันเป็นเกามันบวม
นอนนอนเลยนอนเลยนอนนอนเลยโยมเออนอนเถอะไม่เป็นไร
เนี่ยกลับมานาน
อ๋อ เป็นมานานยังเนี่ย
สามปีแล้ว
โอ้โหเพิ่งเป็นเพิ่งเป็น ก็พอดีได้ข่าวจากผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่โรจน์ผู้ช่วยโรจน์แล้วก็ทุกคนประสานงานติดต่ออาตมาไป ว่ามีผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็มีผู้ยากไร้ นะอาตมาก็มีโควต้าแบบนี้อยู่ ทำโควต้าเรื่องการแจกของแบบนี้อยู่ ก็ที่ว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดี ก็มีเจ้าภาพมีทั้งเสียเหน่งเสียตุนแล้วก็เสียโก้ร้านแอร์นำโดยคณะ ได้นำข้าวสารแล้วข้าวอาหารแห้งแล้วก็น้ำ มาร่วมบริจาค ก็เป็นส่วนหนึ่งเป็นสะพานบุญเนาะ ก็มาแจกจ่ายให้โยม ก็ถือว่าโยมก็ได้รับสิ่งของเขาก็ได้บุญอาตมาเป็นผู้นำพามา พออาตมาก็จะประสานงานกับผู้ใหญ่อีกที อ่าได้ผู้ใหญ่นี่แหละได้ผู้ใหญ่ต้องขอบคุณผู้ใหญ่อีกทีแล้วก็ผู้ช่วย ผู้ช่วยโรจน์แล้วก็ผู้ช่วยทุกคน เนาะโดยเฉพาะอสมประสานงานติดต่อเช็คให้อาตมา เนาะถ้าไม่ได้พวกเขาพวกนี้อาตมาก็ไม่รู้หรอกว่าในเขตหมู่หนึ่งมีใครบ้าง ที่มีอาการเจ็บไข้ได้ป่วยและผู้ยากไร้ก็ได้ผู้ช่วย ประสานงานให้ ก็ขอให้เป็นกำลังใจ เป็นกำลังใจให้แล้วกัน ขอขอให้หายวันหายคืนเนาะก็ขอให้มีความสุขดีใจไหมเนี่ย
ดีใจครับ
เคยรู้จักกันไหม ไม่เคยรู้จักกันเนาะ
เขาอยู่กรุงเทพมาก่อนนะคะอาจารย์อาจารย์เลย
อ๋ออยู่กรุงเทพมาก่อนอ้าวสาธุไม่รู้จักกันอยู่
เขาอยู่กรุงเทพมาก่อนนะคะแต่แม่เขาอยู่ที่นี่แหละ
อืม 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 ไม่เป็นไร อยู่ที่ไหนก็เหมือนคนเหมือนกัน
เมื่อก่อนเขาทำงานจ้ะแต่เขาเป็นเป็นคนพื้นที่นี้แหละ
ไม่เป็นไร อ๋อเป็นคนพื้นที่นี้อ๋อ
จ้ะ
ไม่เป็นไร
เขาป่วยก็กลับมาอยู่บ้าน
ก็สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เนาะ นะ สู้ๆ เดี๋ยวรับของแล้วเนาะ รับมอบ แล้วไหนครอบครัวอยู่ไหนมา
เอาพี่ซัก
มาเร็วมาเอาถ่ายรูปกัน ผู้ช่วย ผู้ช่วยมา
ครับ
ผู้ช่วยมาถ่ายรูปเร็วมา ถ่ายรูปร่วมกันเร็วมา ถ่ายรูปกันมา
นี่
เออเออ
อ่ารถมารถมาอ่าโยมถ่ายให้
รถมาขึ้นมัน
เออจะได้
แต่งย้อนเนี่ยเปิดหน้าต่าง
อ่า โอเคทำอะไรรูปใครคนแก่หรือเปล่า
คนแก่ที่นั่นน่ะ
นี่ครับ
พี่เขย หูก็ไม่ดี
ผมชอบ
สบายดีสิเนี่ย
หูก็ตึง
สบายดีมาก
หูก็ตึง
ดีครับ
สบายดีสิ
เดินก็จะไม่ไหวได้ได้ได้พี่
สบายดี
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอยู่ด้วยกันนี่เนี่ย
จำพระได้ใช่ปะ
ได้สิ
ได้ จำไม่ได้แล้ว
ก็ไปแจกลงทานนั่นจะไม่ได้
จำไม่ได้แล้วหนูยิ่งจำไม่ได้ใหญ่เลย
ไม่เปิดแมสอะผมจะรู้ไหมโอ้โห
ไม่เปิดแมสเลยจำไม่ได้บอกงี้
ไอ้ตรงเทียนนะเจ๊ไอ้
เปิดได้ดูแล้ว
ฮะ
ตรงเทียนมัน
เออ
อื้อหือ
บอกว่า ไม่เปิดแมสเลยจำไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ
โยมไม่พูดอ่ะ
ก็ไม่ดูเอี้ยมมั่งแล้วนี้
โหโยมร้อนขนาดนั้น
โอ้โห ให้ขายหมูเพิ่งมาเนี่ยไปสว่างมาเมื่อเช้า
อ่า ก็แล้วบ้านนี้ใครเนี่ย
ไหน
มีกี่บ้านที่ป่วยเนี่ยที่ยากไร้จริง
เนี่ยบ้านเนี้ยป้าอันนี้บ้านป้า
ให้ไปแล้วนี่
อ่าอันนี้ให้แล้วอันนี้แม่ก็พี่เขย
อ่า อ๋อ ได้ได้ เป็น
แม่ลุกดิ แม่ลุก
มา
อ่า
เป็นยังไงบ้าง
อ่าแม่ลุก
เป็นยังไงบ้าง
เนี่ยลุง
ลุงเนี่ย
อันนี้ลุงพี่เขย
สาธุ พี่เขย
หูไม่ได้ยินนะ
โอ้
คุยด้วยคุยเรื่องไปเรื่อง
ครับ
เนี่ยสองคนนะคนละชุด
คนละชุดเนาะ
อ่าลุง
อ่าครับ
อ่ะโอเค
อันนี้ลุงลุงกลับมา
นี่ลุงเนาะ
หมออุดพามา
โอ้
เดินไม่ก็ได้ขาไม่ดี
อืม อืม
พระอาจารย์ต้องพูดดัง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ได้ยินเลยละ
อ้าวไม่ดีด้วยหลวงพ่อ
ไม่ต้องคุยดังอะต้องสื่อสารกับฉันนี่
เอา เอา เอาข้าวสาร
ขอบคุณครับทุกคน ช่วย
สาธุ สาธุ
อ่า
แล้วเป็นไงบ้างยาย
ยายก็ขาหัก
เป็นไรขาหักเหรอ เดี๋ยวนั่ง
รถความขาหักสามท่อนเนี่ยยายอะ
นั่งคุยกันก่อน หักกี่ท่อน หักกี่ท่อนอ่ะ แล้วดามอะไรไหมเนี่ย
ดามที่ใส่เหล็ก
อ๋อ
ใส่เหล็กเขาไว้
โอ้โห
อืม
อย่างน้อยก็ ไม่รู้ว่าอยู่ตรงนี้
อยู่ตรงนี้แน่นอนเช้าก็ขี่รถไปหาเจ๊อุ่มที่บ้านแล้วก็ไปขายหมูกัน
อืม
อืม
ก็ฝากคำสิ่งหาโยมเจด้วย
ไปไหนไม่ได้เลยใช่ไหม
ได้
ก็อนุโมทนา ขอร่วมบุญเพราะมีโยมลูกศิษย์อาตมา เจเจเจก็เห็นอยู่หรอก
ใช่ เห็นอยู่
ก็เห็นอยู่ แอบดูอาตมาเลยเนี่ย
ใช่เลย
เขาคงไม่ว่าอาตมาแล้วมั้ง
ไม่ว่าเจ๊อุ่มเขาไม่ว่าดีจะตาย
เนาะเจ๊บุ๋มก็ใจดีเนาะ
ใช่
ไม่เห็นไปหามั้งเลยเนี่ย
เขาก็ไม่ว่างลูกเขาตอนนี้เขาต้องรับส่งลูกโรงเรียน
เนาะ
แล้วลูกเป็นไข้เลือดออกโอ้โหอยู่ที่นครปฐมว่า
ไม่เป็นไรแล้วอาตมาไม่ได้แล้ว
เป็นโอ้โห เป็นเยอะอะเป็นไข้เลือดออกอะลูกชายเขาอะนะ
อืม อืม
นี่
ไม่เป็นไรแล้วยาย นี่แค่
แล้วอันนี้พี่เขยเนี่ยหูไม่ได้ยินเลย
ไม่เป็นไรก็ เป็นส่วนหนึ่งของเสี่ยติ่งให้เสี่ยหนึ่งเสี่ยหนึ่งและเสี่ยตุ่นแล้วก็
ขอบคุณมากผู้ช่วย
อ่าเสี่ยตุ่นแล้วก็เสี่ยหนึ่งแล้วก็เสี่ยโก้ที่เปิดร้านแอร์เขาตะภาพ
อ๋อ
และที่
กัน
แล้วก็
ไอ้นั้นน่ะนะช่างประจำตัวเจ๊อุ่มเขานะ
นั่นแหละ ขาดเสียไม่ได้เลยรู้ไหมใคร
ใคร
นายกชัยวัฒน์สุภกิจวัฒนานายกเทศบาลตำบลคำมะแกก
อ๋อ
ช่วยของมาทุกสิ่งทุกอย่าง
อืม
ร่วมทำบุญอาตมาทุกเดือน อาตมาก็นำของที่เขาแจกทั้งหมดทั้งหมดนี่แหละ เอามาแจกจ่ายให้โยมผู้ยากไร้ อย่างเงี้ยโอเคได้โยมอาตมาไม่ซีเรียส ก็ขอให้สวดมนต์บ้างไหมเนี่ย
สวดไม่ได้แล้วแกเป็นสมองตีบแล้วแกความจำแกไม่ดี แกเป็นสมองตีบความจำไม่ดีไม่ได้สวดมนต์แล้ว
เป็นสมองตีบ เป็นมานานยัง
เป็นได้ นั่งดีๆเป็นได้ ขออนุญาตขาแกหักแกจะนั่งเพียบไม่ค่อยได้
ไม่เป็นไร อ๋อไม่เป็นไรโอเค
เออเออเอาขาเอาขาไปงดเออโทษโทษอ่าอ่าอ่าได้
เอาขาไปก่อนเอ อได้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 ยินไหมเนี่ยพูดเนี่ย
อืม ได้ยิน
ได้ยินเนาะ
แต่ความจำแกจะไม่ดี
ไม่เป็นไรโยมจำอาตมาไว้ก็พอแล้ว
ถ้าอยู่ด้วยกันกับฉันเนี่ยเดี๋ยวอยู่ๆถามฉันมึงเป็นใคร
อืม
บอกเอาแม่อยู่ด้วยกันจำกันไม่ได้ยังไงแล้วเขาว่างั้น
อืม
นะสมองแกเส้นเลือดตีบ
ก็อย่างน้อยก็ได้ช่วยแบ่งเบาภาระได้บ้างไม่มากก็น้อย
แล้วก็นายกร่างกายสุขภาพแข็งแรงดีแล้วหรือ
แรงแข็งแรงดีขึ้นเบาขึ้นแล้ว
อืมแกว่าตอนนั้นผู้ใหญ่น้อยเป็นเยอะกว่าแกอีกนะ
อืม
อืมแกว่าอยู่
ก็โทรหาพี่น้อยอยู่เหมือนกัน
เนี่ย แกบอกอยู่ว่าผู้ใหญ่น้อยเป็นเยอะกว่าผมอีกว่างั้น
อาตมา อาตมาอาจจะดูเหมือนไม่รู้จัก
ใช่ จะไปรู้จักอะไรเยอะแยะทัวร์ไปหมดล่ะ โอ้โห
กลับกลายว่าอาตมารู้จักทุกคนใช่ไหม จริงไหม
<laughs> ญาติโยมต้องรู้จักอาตมาทุกคนแต่อาตมาจะรู้จักทุกคนคงไม่ใช่
ใช่ ใช่
อ่าจริงป่ะ
ใช่ใช่
นะ
อาตมาอาจจะรู้จักโยมทุกคนไม่ได้หรอกแต่โยมทุกคนจะรู้จักอาตมา
ใช่ ใช่
ใช่ไหมโยม ถูกไหมครับ
<laughs>
เนี่ยเที่ยวด้วยกันเนี่ย
เนี่ยเพื่อนกันเนี่ย
ดื้อด้วยกันมาเพื่อนกัน
ว้ายเป็นเพื่อนกันเนี่ยอันนี้ก็เป็นอะไรแล้วเนี่ยโน่นยังเป็นผู้ช่วยอยู่เลยมะเนี่ย
ธรรมดาถ้าเราอยู่ฆราวาสเราก็ยิ่งแย่เขาอีก
อืม ใช่
ใช่ไหม
อืม
เรามาเป็นเจ้าวาดขนาดนี้แต่กว่าจะมาวันนี้ได้โยม ต้องใช้ความอุตสาหะบากบั่นด้วยความ จริงๆโยม กว่าจะได้ ความศรัทธาเหล่านี้มากว่าจะได้ผู้คนที่ เชื่อมั่นและเชื่อใจเรา
อืม
ต้องใช้ความจริงใจและความซื่อสัตย์จริงๆ กว่าที่เจ๊อุ๋มเจ๊บำรุง
อืม
จะเชื่อมั่นและเชื่อใจ และนายกจะเชื่อมั่นเชื่อใจและทุกคน จะศรัทธาตัวอาตมาไม่ใช่เรื่องได้ง่าย
ใช่
เขาไม่ใช่ว่าจะศรัทธาได้ทุกคน
ใช่
ใช่ไหม
ใช่
เจ๊อุ๋มไม่ได้ศรัทธาคนทุกคนไม่ได้ศรัทธาพระทุกรูป
ใช่
อาตมาก็ไม่เลือกอาตมารู้ว่าคนไหน ได้รับผลกระทบจริงๆอาตมามาหมดขอให้รู้ว่าเป็นโยมที่ได้รับผลกระทบก็ขอให้ได้บอก ได้ผู้ช่วยนี่เนี่ย
แล้วหมู่หนึ่งได้ไปแจกไหมอ่ะ
ก็ยังยัง
เดี๋ยวไปแจกให้ยุ้ยด้วยนะ
เดี๋ยวติดต่อ เดี๋ยวเดี๋ยวโยมเดี๋ยว
ยุ้ย
เดี๋ยว
วันหลังวันนี้ไม่ไปแล้วไง
เดี๋ยวโยมโยมโยมต้องต้องฟังก่อนว่ามันเป็นคนละหมู่บ้าน
อ่า
เราต้องเราต้องจัดเป็นหมู่บ้านเป็นคนละเคสใช่ไหม
ใช่
ยังไงก็เดี๋ยวเราติดต่ออีกทีทางผู้ใหญ่บ้าน
ใช่
แล้วผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน
ไม่เราเป็นห่วงเพื่อนกัน
เพราะอีกอย่างหนึ่ง ไม่ต้องกลัวโยมอาตมาถึงหมดเนี่ย อ่าอาตมาแจ้งไปทางผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวก็ได้ประสานงาน
ที่หมู่เราไอ้เนี่ยของหมด
เนี่ย
อ่า
เราตีสามแล้วเนี่ย
อืมเขามีมาเยอะไงของ
รอรอบหน้า
ของไม่มีแล้วโยมมีแล้วแต่บางช่วงที่โยมจะมาเมื่อวานนี้มีข้าวสารลูกศิษย์เอามาจากนครปฐม ห้าสิบลูก แล้วก็ลูกศิษย์เอามาจากเซียนเหน่งแล้วก็เซียตุ่นเอามาสิบห้าลูก
นครปฐมใครไปอยู่
อ่าลูกศิษย์ที่เขาดูผ่าน Facebook Live แล้วผ่าน
อ๋อ
YouTube นี่แหละเขาเกิดความศรัทธา เขาเกิดความศรัทธา
อืม
เขาก็โทรสอบถามเช็คมาว่า อ่าพระรูปนี้ท่านนำเอาของไปแล้วไปแจกจริงไหม ทำบุญจริงไหมหรือแค่ทำเป็นพิธี ลูกศิษย์อาตมาก็เลยแจ้งไปว่าอาตมาทำจริง แจกจริงอาตมาก็ทำจริงอยู่
ใช่
อาตมาอาตมาให้จริงๆ
เขาก็เลยเอาของมา
เอามาให้ก็
ถวาย
อีกจะมีหลายคนที่ดูผ่าน YouTube ครั้งนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกด Subscribe ก็ช่วยเป็นกำลังใจให้กันและกันอ่าแล้วกันเพราะว่าหนึ่งเราได้เป็นการเผยแพร่ด้วยการเป็นกระบอกเสียงอย่างหนึ่งให้ทุกคนที่ได้รับชม คลิปแบบนี้จะได้อ่าบอกเป็นบุญต่อๆกันไปบางคนอาจจะมีจิตศรัทธาร่วมบริจาคเป็นปัจจัยโอนมาเข้าบัญชีอาตมาอาตมาก็จะนำเงินนั้นน่ะมาซื้อของพวกนมก็ดี
ใช่ จ้ะ
น้ำก็ดีอะไรก็ดี
จ้ะ
เพื่อจะแจกจ่ายให้แก่ทุกคน ถ้ามีเท่าไหร่อาตมาก็แจกหมด
อืมจ้ะ
เพราะเขาให้มาแจก เขาไม่ได้ให้มาเก็บ ถูกไหมโยม
จ้ะ
เออให้มาแจก ถ้าเราให้เรามาเก็บไว้นั้นเราก็เก็บ แต่อาตมาไม่เก็บหรอกโยม มันมีเท่าไหร่อาตมาก็แจกหมด
แจกหมด
แม้กระทั่งโยมทำบุญมาเท่าไหร่อาตมาก็ทำหมด โยมทำบุญมาเท่าไหร่อาตมาสร้างหมดกรรมการวัดรู้ดี
จ้ะ
ติดตามในเฟซอาตมาแล้วกัน มีเท่าไหร่สร้างไม่เหลือไปอยู่สามปีสร้างกุฏิทรงไทยสร้างซุ้มประตูไม่เห็นหรือ
ใช่
ใช่ไหม มีใครเขาทำกัน ใช่ไหม
เก่ง
ใช่ไหมโยมอืม เราต้องทำจริงๆให้เขาเห็นไม่ใช่ว่า ไม่ทำอะไรเลย อย่างนี้ก็เช่นเดียวกันเป็นกระบอกเสียงคนที่ดูอยู่เขาก็เป็นกระบอกเสียงให้อาจจะช่วยแชร์ได้บ้างหนึ่งแชร์กด ซับสไครบ์ ติดตามไว้เพื่อเป็น กำลังใจซึ่งกันและกันเพื่อจะทำคลิปเพื่อบอกบุญกับญาติโยมต่อๆกันไป
จ้ะ
เนาะอนุโมทนาบุญด้วยกัน
จ้ะ
สาธุขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ สู้ๆอย่าดื้อนะ อย่าดื้อนะ ลูกสาวเหนื่อย รู้ไหม ลูกสาวเหนื่อยเหนื่อยทุกวันเนี่ย แต่ลูกสาวไม่เคยบ่น อยากรู้ว่าทำไมไม่บ่น ยามที่โยมเลี้ยงเข้ามาโยมยังไม่บ่นเลย วันนี้โยมเขาเลี้ยงโยมเขาก็ยังไม่บ่น นี่นะ เขาเลี้ยงเทวดาอยู่ นะฝากไว้เดี๋ยวกลับแล้วสาธุฝากดูแลแม่ให้ดีนะสาธุแม่ปะ
โอเคจ้ะแม่
สาธุสาธุ
เขาแกอะแกขาวอะ
เออ เขาแกะข่าวไหม
เหนียวขาวที่อาจารย์ก็รู้จัก
อ๋อต้องไปเห็นหน้าก่อน จำไม่ได้
แกเดินไม่ได้แก ค่อยๆเดินเนี่ยก็ไม่เดินแล้ว ค่อยๆฝึกเดิน
อ๋อ อ๋อ ก็ดีอย่างน้อยมีโอกาสให้มา วันนี้อาจจะได้สักสิบหลัง
ครับ
เพราะว่า อาจจะค่อยๆไป อาจจะดูเคสที่อ่าเคสที่หนักๆจริงๆ
ครับ
เนาะเคสที่หนักๆจริง
ครับ ของท่านพ่อแก
บ้านหลังไหนใช่ไหม
ครับ
ไม่คิดว่าจะมีวันนี้ใช่ไหม
ไม่คิดว่าจะมี
ไม่คิดว่าจะมาแล้ว
ครับ ว่าอาจารย์ไม่มา
อย่าไปคิดเองเออเองดิ ใช่ไหมอย่าคิดเองเออเอง ที่นี่เคยให้ข้าวให้น้ำพระอาจารย์กินอยู่ ถูกปะ
ถูกครับ
อืม เอาของวางก่อน เอาผ้าปิดแล้วหน่อยหนึ่งเอาผ้าปิดหน่อยหนึ่งเอาผ้าปิด
ลุกนั่งได้ลุกนั่งได้ครับ
เอาผ้า ผ้านั่งหน่อยเนาะ
เอาลุก
โอ้โห
เฮ้ยลุกไหวว่าลุกไหวไหม ค่อยๆค่อยๆวางตรงเขาหน้างานอยู่
เอาวางตรงนู้นก็ได้ อืม
อาจารย์เอาของมาให้
เอา
รุนแรงสุด
เอาเอาอันนี้ออกหน่อย
พอดีเลย ข้าวสารอาหารแห้งพ่อ จ่าเข้ามา
เป็นยังไงบ้าง เป็นยังไงบ้าง
เดินไม่ได้
เดินไม่ได้หรือไม่เดิน
ไม่เดินไม่ได้
โนเป็นมานานยัง
ไปแล้ว
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
มากกว่านั้น
มาก่อนนั้นเนี่ย
จำไม่ได้เลยใช่ไหมบอกปีเลยอ่ะ
หลายปีหลายปีแล้ว
กี่ปีแล้ว กี่ปีแล้ว
บอกปีเดียวอีกอ่ะ
กี่ปีแล้ว
ห้าปีแล้วมั้ง
ห้าปีนี้แล้วมั้งพ่อ
โอ้โห
ไม่รู้
ห้าปีนี้แล้ว
กี่ปีแล้วห้าปีแล้ว
ใช่
โอ้โหไวเนาะ
ก็เดินไม่ได้
นะ
ไวเนาะ
ร้อยปีขึ้นหลังนี้
เคยเคยเห็นอาตมาไหมเนี่ย
ไม่เคย
ไม่เคยหรอก อืม
โอ้
แม่น่า น่า น่าดีใจจัง
พระอาจารย์เสวย
เหล่งจำได้ไหมนะ
นะ
พระอาจารย์เสวย
จำไม่ได้แล้ว จำไม่ได้แล้ว
ไปนะ
จำไม่ได้หรอกจำ
เมื่อก่อนอาจารย์เขาอยู่กับเขาปลา
เอากล้วยไปเรา
ไปไปอยู่
ไปหลายที่โยมอยู่
นี่
หลายที่
หลายที่
ใช่
หลายที่จนจะ
ทุ่งนาก่อนป่ะ
ทุ่งนาก็อยู่โยม ทุ่งนาเขาปลาร้าปลาเราสมอทองจนปัจจุบันเป็นเจ้าวาดวัดพงคอย
ป่าเรา ตอนนี้ วัด โป่งข่อย
เป็นไง
อืม
โอ้โห ยังแข็งแรงเลยเนี่ย ต้องเดินทุกวันรู้ไหม
ไม่เดินไม่เดินไม่ได้
เดินไม่ไหว
เดินไม่ไหวแล้วยังไม่เดินต้องหัดเดิน
เดินไม่ไหว
ต้องฝืนเดินรู้ป่ะ
อืม
ต้องฝืนเดินรู้ไหมครับโยม
อารมณ์เลย
ล้มไงอืม
อืม
นี่ผมเอาข้าวมาให้เอาข้าวแล้วก็
อืม
อ่า มีนมมีอะไรมีนมมาสองแพ็ค มีโยมที่จะเป็นเจ้าภาพ มีเสียตุ่นและเสียเหน่ง แล้วก็เสโก้ อ่า ช่างโก้แอร์ขัตภาพพร้อมกับคณะเขา แล้วก็ที่ขาดไม่ได้คือนายกชัยวัฒน์สุภกิจวัฒนา นายกเทศบาลตำบลเขามะแกก อ่า ท่านบริจาคมา มีน้ำบ้างอะไรบ้าง เนาะ เอาไว้ทานเนาะ
อ่า
โห มองหาใครน่ะ ไม่มีใครแล้วคุยกับเรามองหน้าเราก็ได้ แหม โอ้โห เดี๋ยวก็ไปแล้ว
อืม
เนาะ แข็งแรง แข็งแรง อยู่เป็นพิภพ อยู่เป็นร่มโพล่มไทรลูกๆหลาน
ไม่แข็งอ่ะที่
ไม่แข็งไง
อืม
อยากแข็งเหมือนกันใช่ไหม
ใช่
โอ้ ไม่แข็งอะไรเนี่ย อยากแข็งเนี่ย
อยากเดินได้
อ๋อ เดินได้ มันไม่ได้เกี่ยวนะนะ
อ่า
ไม่ได้เกี่ยวกันนะ
อ่า
อ๋อ ยังสู้ไหวใช่ไหม
ฮะ
สู้ไหวไหมเนี่ยตอนเนี้ย สู้ไหว สู้ไหม
ไม่ไหวอ่ะ
ไม่ไหวแล้วยอมแล้ว
อืม
ไม่ยอมง่ายจังแล้ว อือหือ ไม่ยอมแพ้ง่ายจังแล้ว โอ้โห
ไม่มีแรงอ่ะ
ไม่มีแรงแล้วโอ้โห
อืม
เดี๋ยวเขา เดี๋ยวก็พาไปเที่ยวบอกมีแรงไม่ได้นะ อืม ไป เดี๋ยวเราได้ไปแค่นี้ก่อน
อืม
เดี๋ยวเราไปอีกหลายบ้าน เดี๋ยวไปอีกหลายบ้าน เนาะโยมเนาะ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะ
อ่า อืม
สู้ๆ โอ้โห ขอแข็งแรง
ไม่เป็นไรแล้ว นี่นี่นี่
โอ้ไม่ได้ล่มอ่ะ
อืม สาธุ ลมลมลม
เออ
แล้วบอกขาไม่ดีขาขาไม่ดี
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร ฮะได้ได้แล้ว
เป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างอาจารย์ถามสบายดีไหมอะไรเงี้ย
เป็นไงบ้าง ไม่กลัวอาจารย์เนี้ยผมต้องออกไหมว่าถ้ากลัวอาจารย์อาจารย์ต้องหลบก่อนกลัวอาจารย์หรือไง
ไม่กลัวแล้วบอกเอง
ไม่กลัวเออจะหลีกกลัวอาจารย์ทำไมสาธุสาธุ
เออ
เออไหว้พระเป็นปะเนี่ย พูดได้ไหม พูดได้เนาะชื่ออะไรโยม
ชื่ออะไร เจนจิลาขำสด
เจจิลาคำสดเนาะนามกุลอะไรนะ
ขำสด
คำสดนามกุลเดียวก็ไอ้ใหม่เนี่ยน้องก็แพรวอ่ะ
เออญาติเขาอยู่แถวนั้นเยอะ
ญาติอยู่นั้น
อ๋อ
ไอ้พ่อเขาชื่อเก่งอ่ะ
ญาติญาติ
อ๋อพี่น้องนี่พี่ใหม่ปะเนี่ยหรือน้องไอ้ใหม่
ไม่ใช่
ลูกลูกตะเก่งอ่ะ เก่งน้องแพรวฮะ
เฮ้ยเก่งเนี่ยก็ไม่ใช่อยู่หนองแพว
น้องน้องชื่ออะไรนะน้องชื่อน้องพี่เองใช่ไหมคนนั้น
ไอ้คนนั้นน่ะผู้ชายชื่ออะไร
ผู้ชายชื่ออะไร
ไอ้บีมชื่อบีม
ไอบีมอ๋อเป็นแล้วเป็นอะไรตอนเนี้ย
ตอนนี้เขาร่างกายไม่ค่อยดี
เป็นอะไร
ทำสดก็แถวพวกคุ้งเข็ม
อ๋อลุงเข็มลุงเข็มอ๋อรู้จัก
พวกโนนไปนะ
อ่าโทษนะเป็นยังไงบ้างอาการ
เป็นไงก็เหมือนเป็น
เขาจะเป็นลมชัก
ลมชัก
สมองเขาช้าอาจารย์ตอบถามอะไรเขาไม่ค่อยรู้เรื่อง
สมองไม่ค่อย
สมองแบบสมองช้า
สมองเขาช้าสมองเขาช้าเขาจะคุยกับคนไม่ค่อยถ้าว่าไม่สนิทอะไรเขาจะคิดนานอาจารย์ถาม
ช้า
อ๋อก็
เขาก็จะคิดนาน
พยายามสวดมนต์ได้ไหม
เออ
สวดมนต์ได้นี่นะฟังพระอาจารย์นะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นบุญที่สุดเป็นบุญกุศลของเราที่เราเคยทำมารู้ไหมลูก เนาะที่เราได้รับของวันนี้ ถือว่าเป็นบุญเราที่สุดแล้ว พระอาจารย์ก็มีเจ้าภาพที่ถวายข้าวมา ถวายนมมาถวายมาม่ามาถวายน้ำมา พระอาจารย์ก็ติดต่อประสานงานจากผู้ช่วย แล้วก็ผู้ใหญ่บ้านเขาก็แจ้งรายชื่อไปต้องขอบคุณผู้ใหญ่บ้านและผู้ช่วย พระอาจารย์ก็เป็นเพียงผู้ที่นำของพวกนี้ ตัวแทน มาบริจาคพวกเรา อยากให้เราหายวันหายคืนจะได้มีชีวิตที่ดำเนินชีวิตได้ที่ดี สิ่งที่ขาดไม่ได้คืออยากให้เรารักษาศีลรักษาศีลได้ไหม รักษาศีลห้าเนาะ
เจ็ดสิบปีไม่รู้
เราจะปิดกั้น รักษาศีลห้าให้ได้ตื่นเช้ามาเราก็มีศีลห้าบริสุทธิ์แล้ว
แปดเก้า
รักษาศีลห้าไม่ฆ่าสัตว์ ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่ดื่มสุราเมรัย ศีลห้าข้อ เออใช่ไหมเนี่ยเรามีศีลห้าข้อเนี่ยผลทั้งศีลห้าข้อของเราเนี่ยสิ่งพวกนี้มันก็เลยกลับมามีผลกระทบให้เรา เห็นไหมครับ หนูไม่คิดว่าจะฝันว่าจะได้ใช่ไหม เออใช่ป่ะ นี่แหละครับการที่เราเป็นคนดีโดยที่เราไม่ได้คิดอะไรไม่คิดว่าจะได้นะ แต่วันเนี้ย วันเนี้ยมันก็มาตอบแทนให้เราโดยที่เราเป็นคนดีโดยที่เป็นคนดีโดยที่ไม่ต้องไปทำอะไรทั้งสิ้นอยู่แบบของเราแบบคนที่มีศีลนะ
ก็ถามในปอ
แฟนเราเขาก็ทำงานขายไอติมไปวันๆใช่ไหมอืมนั่นแหละอาจารย์ก็เจอเขาอยู่ประจำเนาะ อืมเจอเขารู้จักเขาอยู่ประจำ ก็นั่นแหละเราอยู่ที่บ้านแล้วก็ทำหน้าที่ภรรยา ภรรยาใช่ไหมสามีใช่ปะเป็นหน้าที่ภรรยาอยู่บ้านทำหน้าที่ของเรานะครับมันช่วยอะไรไม่ได้มากแต่ก็ได้ช่วยได้ ใช่ไหมครับช่วยได้ อย่างน้อยก็เป็นกำลังใจให้ก็ขอให้หายไวๆอย่างน้อยก็พยายามคิดเยอะๆ สิ่งที่ พยายามให้อยากให้ทำ นั่งกรรมฐานมันก็ดี
บ้านไหนก็ไม่รู้มันมารับจ้าง
นั่งกรรมฐาน
ทั่วไป
ถ้านั่งกรรมฐานได้มากเท่าไหร่พอมีสติเมื่อไหร่ปุ๊บเนี่ยกรรมฐานมันจะบำบัดเรา นะครับเขาเรียกสมาธิบำบัด กรรมฐานบำบัดเราเนี่ยเราจะดีวันดีคืนขึ้นเรื่อยๆ เข้าใจไหมลูกอายุเท่าไหร่แล้วครับ สามสองพระอาจารย์สี่สิบสองต่าง
ต้นเนี่ยผู้ใหญ่
อ่าต่างกับพระอาจารย์สี่พระอาจารย์สี่สิบสองแล้วต่างสิบปีแล้วใช่ไหมเราจะไม่ใช่เด็กแล้วเนาะเออนั่นแหละก็
ได้เป็นกะหรี่
ภาวนา ก็ขอให้ให้หายรู้ไหมลูก หายวันหายคืนก็ขอมอบสิ่งนี้ให้เนาะเป็นข้าวสารเล็กๆน้อยๆทำมาให้เนาะ
เออ
ก็มีความสุขความเจริญเนาะ ถ่ายรูปคู่กันไหมถ่ายรูปมาหน่อยเร็วมาโยมพี่ถ่ายรูปหน่อยเร็วมา
อ่ะ มามามา
มา ถ่ายรูปก่อนเร็วมารถมา
รถมางี้
รถรถ
อ่าตะแคงโยมตะแคงโยมเพียรตะแคง วันนี้ก็เป็น อีกเคสหนึ่งนะมีโอกาสมาเยี่ยมโยม น่าจะพอรู้จักอยู่บ้าง บ้านนี้ก็ อาจจะเป็นบ้านผู้ บ้านไอ้ขวดปะ
ใช่ครับ นี่ครับใช้ที่ที่พี่เขาเนี่ย
พี่ขวดเนี่ย
ครับ
ไอ้ขวดไปอยู่ไหน
อยู่ชลบุรี
โอ้
จีนน่ะจ้ะ
อยู่ปาจีน
โอ้ ไอ้ขวด
เออคุ้นเคยกัน
ไอ้ขวด ขวดขวดเรียนรุ่นพี่ตมาปีหนึ่ง ไอ้นี่ชื่ออะไรอะ
คณิษฐาที่อยู่ผาลาด
นี่ก็ลูกศิษย์ลูกศิษย์พระอาจารย์เนี่ยแหละ
เออใช่ที่ประกอบครับ
เจอพระอาจารย์ทำยังไง
เออ
มันลืมแล้วหรือไงพระอาจารย์สอนมา หรืออยู่กับคนรักแล้วลืมพระอาจารย์ไปแล้ว หาลูกสาว
ยังตื่นนอนอยู่ยัง
เพิ่งตื่นนอนแล้วไงลูกสาว ทำอะไรอยู่ลูกตอนเนี้ย
เลี้ยงลูก
เลี้ยงลูกดิ
มีลูกแล้วอาจารย์
มีลูกแล้ว
เดี๋ยวมาร้องยังไง
โอ้โห ปออะไรแล้วได้เรียนไหมลูกเนี่ย
ไม่ได้เรียน
ทำอะไรอยู่ลูก
ตอนก็บอกกันที่ตอนนี้กำลังสอบกศน
ต่อตอนนี้ทำอะไรอยู่ลูก มาที่คุยกับพระอาจารย์เออมา อายเงี้ยลูกไม่คุยอันนี้ใครเนี่ยให้มอบให้ใครเนี่ย
เนี่ย
เนี่ยไม่เอานะครับ
พิเศษ
อ๋อ
ไม่เอานะ
อ๋อ
มอบให้แม่ครับ
เลี้ยง เลี้ยงเขา เห็นหน้าคุ้นๆนะมันเหมือนห่างๆเหินหรือไงลูกสาว ไม่รู้ไม่อยากคุยกับพระอาจารย์แล้ว เบื่อขี้หน้าแล้วใช่ไหมลูก
เออลืมไปแล้ว
อืม
ลืมถาม
ก
เออ็
กลัวไปแล้วกลัวพระอาจารย์ไปแล้ว
อืม
เสียงร้องว่ะ
นอน เปิดจะนอน
ส่วนหนึ่งก็ เป็นส่วนหนึ่งของเสี่ยตุลแล้วก็เสี่ยเหน่ง แล้วก็เสี่ยโก้ได้นำข้าวสารอาหารแห้งต่างๆมาถวายอาตมา
ไปบ้าน
อาตมาก็นำมา
เข้าเข้ามาแล้วก็ออกไปนี่เลาะ
แจกจ่ายแก่ญาติโยม เพราะว่า
แล้วก็เข้าซอยบ้านเจริญ
อาตมาทำโครงการแบบนี้อยู่
ไม่ต้อง
โครงการบำบัดทุกข์บำรุงสุขโดยติดต่อผ่านจาก
เข้าบ้าน แล้วบ้าน
ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านและผู้ใหญ่บ้าน
ตอนนี้
อาตมาก็สอบถามผู้ใหญ่บ้านมาว่า ต้องการขาดเหลืออะไรไหมในหมู่บ้านมีใครผู้ป่วย แล้วก็ผู้ยากไร้บ้างไหม
แวะไปบ้านออกมาสำเริงออกไปในซอยเปียก
เขาก็แจ้งไป ผู้ช่วยแจ้งไปผู้ใหญ่แจ้งไป เนาะ
แล้วก็
อาตมารู้จักกับขวดอยู่
ปลา
จากขวดอยู่
แล้วก็มาจบที่เนี่ยสองคนซอยวัด
ขวดสนิทกันสมัยเรียนวัดสุวรรณ วัดสุวรรณ ขวดเรียนรุ่นพี่อาตมาปีนึงหรือยังไรนี่แหละ
<chuckles> ค่ะ
อืม ก็ไม่ได้เจอกันนานมาก
เล็ก
ตอนนี้มี
งานอยู่ไปทำงานอยู่
เออ เออทันเล็ก
ก็ไปทำงาน
อืม
มีเมียอยู่นู่นด้วยค่ะครอบครัว
แล้วฉัน
ไม่ได้มานี่เลย
ก็เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้มา
เออ
ทำงานบริษัท
อืม อืม แล้วเป็นไงบ้างโยมสุขภาพ
ค่ะก็ ไม่เป็นไรค่ะก็มีโรคประจำตัวเบาหวานความดัน
ไม่เป็นไร ปกติเขาเรียกโรคปกติของมนุษย์
ค่ะ <chuckles>
เนาะ
จ้ะ
โรคเรียกโรคต้องห้าม
ค่ะ
โรคอาหารต้องห้าม ก็อย่างน้อยช่วยอะไรไม่ได้มากก็ได้ช่วยได้บ้าง
ค่ะงั้นก็ขอบคุณนะคะ <chuckles>
เนาะ เนาะช่วยไม่ได้มากก็ช่วยได้มาก
จ้ะ
อย่างน้อยก็ได้ช่วยได้หลายมื้อ
ค่ะ
เนาะ ดีใจไม่ได้มาเนี่ย
ดีใจค่ะ
รู้ว่าวันจะได้เนี่ย
ไม่รู้ค่ะ <chuckles>
เขาเซอร์ไพรส์
อืม
สั่งเขาไว้เซอร์ไพรส์
บอก บอกล่วงหน้าไม่ได้เดี๋ยว
บอกล่วงหน้าไม่ได้
อ๋อเดี๋ยวดีใจก่อน
เดี๋ยว เดี๋ยวดีใจก่อนเป็นไง
เดี๋ยวดีใจก่อน
ใช่ไหมดีไหม
ต้อง
จ้ะ
อาตมาไปแบบนี้เรื่อยๆทุกที่
อืม
อาตมาจะไปทุกที่ ถามก่อน ถามแต่ละเคสละเคสเป็นอย่างไร ถามว่าความเป็นอยู่เป็นอย่างไร ขาดแคลนจริงไหม อะไรอย่างเงี้ยโอเค อาตมาไม่ได้ซีเรียส เพราะยังก็ลูกศิษย์อาตมา มาเจอ
แต่ตอนอยู่วังพระราชเห็นเขาพูดถึงอาจารย์อยู่
พูดไหม
พูดค่ะ
อืม
อยู่วังพระราชค่ะ
อืม อาตมาสอนมา ก็บอกว่าอย่าเพิ่งรีบมีผัวนะลูก ตั้งใจเรียนให้ดีๆ พูดไหม พูดไหม พูดป่ะ อย่าเพิ่งรีบมีผัวนะลูก ตั้งใจเรียนทั้งสูง เราจะได้มีการมีงานทำดีๆ
ลืมไปแล้วก็ลืมกระทันหันนะ
ใช่ไหม โธ
ลืมเลยบ่ทเนี้ยจำไม่ได้แล้ว
ใช่ไหมลูก
ย้ายโรงเรียนลืมเลย
ยายโรงเรียนโรงเรียนทุ่งนาวิทยา
ค่ะ
เรียบร้อยเลย โอ้ ได้สามีอันหล่อเหลาด้วย ชายนม บ้านอยู่ไหนลูก ฮะ ทับทันเด็กทับทันเนี่ย โอ้โห บ้านใครวะนะทับทันนั่นน่ะ แถวบ้านใครวะ นะครับ โอ้โห ไม่เป็นไรหรอกอยู่แล้วก็ถือว่ามีคู่แล้วขอให้ดำเนินชีวิตอย่าไปทิ้งกันเด้อ ประคับประคองกันไปลูกเลือกเขาแล้วมีเขาแล้ว สงสารในตัวน้อยมัน ก็เป็นกำลังใจให้นะครับเดี๋ยวกลับแล้ว นะ
อ่าถูกนะครับ
โมทนาบุญด้วยอืมสาธุ ไปแล้วลูกสาว
อืมสวัสดีอาจารย์ด้วย
อายอะไรลูกหนูต้องอายทำไมอ่ะ ลูกอายทำไมลูกฮะหันหน้าดิหนูอายทำไมดีพระอาจารย์ดีใจลูกหนูมีหลานแล้วนะมีลูกแล้วนะ อืมไป